ขององค์กรภาคธุรกิจเข้ามาร่วมกับเรารวมศูนย์76ศูนย์ค่ะ ค่ะเราก็จะ แล้วก็วางแผนการรวบรวมข้อมูลนะคะรวมถึงการวิเคราะห์
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประกาศเกียรติคุณรางวัลส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจ ความรู้ความสามารถในวงการนะครับ งานเชิดชูเกียรติรางวัลส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจ CSR Award ประจำปี 2567 ครับ ทั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการสร้างขวัญและก็กำลังใจให้แก่องค์กรที่มีผลงานการส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งทางกระทรวงการ
ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และจัดสวัสดิการสังคม สร้างชุมชนเข้มแข็ง เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี พึ่งตนเองได้ มีผลงานสำคัญได้แก่ มีการให้ผลประโยชน์ทางภาษีสำหรับภาคธุรกิจที่สนับสนุนกิจกรรมเพื่อรับผิดชอบต่อสังคม การจัดทำแผนยุทธศาสตร์การส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจ และมีการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจ
เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านวราวุธ ศิลปอาชา ดิฉัน นางจตุพร โรจนพานิช อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ในนามของผู้จัดการโครงการ ขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการส่งเสริมและเชิดชูเกียรติ รางวัลส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมภาคธุรกิจ หรือ CSR Award ประจำปี 2567 ในวันนี้ค่ะ สืบเนื่องจากคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2553 มอบหมายให้กระทรวงพม.โดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติ สำนักงานกสค กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ เป็นหน่วยงานหลักในการผลักดันส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจ หรือ CSR ด้านการจัดสวัสดิการสังคม ร่วมกับภาคส่วนต่างๆ ทุกภาคส่วนนะคะ เพื่อให้การขับเคลื่อนงานครอบคลุมในระดับพื้นที่ สามารถผนึกกำลังองค์กรภาคธุรกิจ สถานประกอบการ รวมถึงภาคประชาสังคม ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการจัดสวัสดิการสังคมอย่างยั่งยืน คณะอนุกรรมการ CSR จึงได้มีมติให้สำนักงานกสค ในฐานะฝ่ายเลขานุการ สนับสนุนให้มีการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมภาคธุรกิจจังหวัด ศูนย์ CSR จังหวัดขึ้นนะคะ นับตั้งแต่ปีงบประมาณ 2559 แล้วก็เราสามารถจัดตั้งได้ครบ 76 จังหวัดนะคะ ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ค่ะ และดำเนินกิจกรรม CSR ด้านการจัดสวัสดิการสังคมทั้ง 7 ด้านมากกว่า 5,700 กิจกรรมค่ะ สอดคล้องตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคม พุทธศักราช 2000 CSR Award ประจำปี 2567 เนี่ยเป็นครั้งแรก เพื่อเป็นเวทีประกาศเกียรติคุณสร้างขวัญกำลังใจ ให้แก่องค์กรภาคธุรกิจที่มีผลงานส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคม ทั้งในส่วนกลางและในจังหวัดค่ะ แล้วก็รวมถึงศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมภาคธุรกิจในจังหวัดในระดับดีเด่นนะคะ แล้วก็อย่างที่เรียนนะคะ กรรมการตัดสินใจยากมากก็เลยมีรางวัลชมเชยมาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นเรายังมองว่าเป็นเวทีวิชาการนะคะ ที่จะได้มาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ร่วมกัน แล้วก็ร่วมกันกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนงานด้าน CSR ในปี 2568 ต่อไปค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เรียนท่าน อธิบดีกรมพัฒนา สังคมและสวัสดิการท่านอธิบดีกรมกิจการส่งเสริมขอโทษครับอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนา คนพิการท่านอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุท่านผู้บริหารกระทรวงพม.ท่านคณะอนุกรรมการส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมภาคธุรกิจเพื่อการ จัดสวัสดิการสังคมท่านวิทยากรและท่านผู้ทรงคุณวุฒิและที่สำคัญครับท่านประธานศูนย์ CSR และผู้แทนองค์กรภาคธุรกิจทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคท่านสื่อมวลชนครับ ก่อนที่จะแสดงความยินดีกับท่านที่ได้รับรางวัลผมต้องขอขอบคุณนะครับที่วันนี้ทุกๆองค์กรภาคธุรกิจภาคเอกชนนั้นมีส่วนร่วมมากขึ้นกับการทำงานให้กับประเทศไทยดูแลพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการ CSR นะครับผมเชื่อว่าทุกคนปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าวันนี้ CSR เป็นส่วนช่วยเหลือสังคมได้อย่างมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบทบาทของกระทรวงพม.แล้วผมได้ย้ำทางท่านอธิบดีและท่านผู้บริหารกระทรวงพม.ครับด้วยงบประมาณอันมหาศาลที่เราได้นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับความสนับสนุนจากภาคเอกชน ที่ผมบอกว่างบประมาณอันมหาศาลที่ได้อันนี้ประชดนะครับเพราะจริงๆปีหนึ่งเนี่ยโอ้โห ใช้กันไม่รู้จะใช้ยังไงเลยแป๊บเดียวฮัดเชยทีเดียวงบประมาณหมดแล้ว ดังนั้นบทบาทของภาคเอกชนครับเข้ามามีส่วนสนับสนุนในการทำงานของกระทรวงพม.อย่างมหาศาล ถ้าเริ่มตั้งแต่ แนวทางของ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระองค์ท่านได้ทรงพระราชทานแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่า Sufficiency Economy Philosophy SEP เสร็จแล้วแปลออกมาให้กลายเป็นเรียกว่า โมเดลเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว BCG Bio Circular Green Economy เสร็จแล้วภาคธุรกิจก็เอามาปรับต่อจนกลายเป็น ESG Environmental Social Governance CSR นั้นตกอยู่ภายใต้แน่นอนครับตัว S กับ Social วันนี้ภาคธุรกิจ ภาคเอกชนหลายภาคหลายฝ่ายทำงานเรื่อง E กับ G กันเยอะมาก Environmental กับ Governance แต่ S กับ Social เป็นสิ่งที่ท้าทายแล้วก็เป็นสิ่งที่ยากเหลือเกินในการที่จะลงมาทำงาน โชคดีครับที่วันนี้ในโลกของธุรกิจและอุตสาหกรรมรวมถึงการลงทุนทั่วโลกนั้น เขาไม่ได้ดูถึง profitability ต่อไปอย่างเดียว การที่ต่างชาติเงินกองทุน หรือแม้แต่กองทุนใหญ่ๆ อย่างเช่น BlackRock หรืออีกหลายๆกองทุนจะมาลงทุนในธุรกิจใดก็แล้วแต่เขาจะดูว่าธุรกิจของท่าน business ของท่าน industry ของท่านนั้น มันก่อให้เกิดผลกระทบกับคนในมิติใดบ้าง การที่ท่านจะได้กำไรมันมาด้วยการสูญเสียของอะไรบ้าง ท่านดูแลคนดีไหม ท่านดูแลสิ่งแวดล้อมดีไหม นี่คือสาเหตุที่ทำไมถึงได้ต้องมี ESG ขึ้นมา และวันนี้ภาคธุรกิจของเราก็ได้ขานรับด้วยการทำโครงการของ CSR หลายโครงการ ผมเองเพิ่งกลับมาจากจังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ได้เห็นความร่วมมือร่วมใจของภาคธุรกิจ ภาคเอกชน ร่วมมือกับทางภาครัฐในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวจังหวัดภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน เพราะเวลาธรรมชาติลงโทษขึ้นมาทีแล้ว เขาไม่ได้มาสนหน้าอินหน้าพรหมว่าคนไหนจนคนไหนรวย น้ำจะท่วมเฉพาะบ้านคนรวย คนจนไม่ท่วมก็แล้วกัน ไม่มีครับ เวลาธรรมชาติเขาถาโถมลงมาทีหนึ่ง ยากดีมีจนจะเป็นคนตำแหน่งใดล้วนแล้วแต่ได้รับผลกระทบกันทั้งนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทของ CSR ในวันนี้นอกจากที่จะช่วยพี่น้องประชาชนแล้ว ขออนุญาตฝากนะครับ ฝากทุกๆบริษัท ฝากทุกๆธุรกิจไปว่าการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับ อย่าเพิ่งตกใจว่าผมพูดภารกิจข้ามกระทรวงนะครับ เพราะสิ่งที่ผมกำลังพูดนี้เนี่ยมันกำลังส่งผลกระทบมาถึงกระทรวงพม.และภารกิจของผมโดยตรง การที่ผมอยากจะให้ทุกบริษัทนั้นได้เพิ่มพื้นที่สีเขียว การปลูกต้นไม้ การหาคาร์บอนเครดิต การเพิ่มพืชคลุมดิน นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนต้องเร่งทำในวันนี้ ถ้าใครได้ตามผมเชื่อว่าทุกท่านคงได้ตามข่าวที่เกิดขึ้นกับภาคเหนือ จะเห็นว่าน้ำที่มาท่วมนั้น มันเป็นแต่น้ำโคลนน้ำเลนทั้งนั้นเลย ท่านใดเคยเห็นไหมครับเวลาที่ญี่ปุ่น ตัดภาพไปที่ประเทศญี่ปุ่น เวลาประเทศญี่ปุ่นมีน้ำท่วมหรืออุทกภัย แม่ทำไมน้ำที่ญี่ปุ่นเขาสะอาดจัง ใสแจ๋วเลย มันแสดงให้เห็นว่าน้ำที่เวลาตกลงมาแล้วมันไหลลงมากว่าจะลงแม่น้ำนั้นเนี่ยของที่ประเทศญี่ปุ่นผ่านต้นไม้ ผ่านใบหญ้า ผ่านพืชคลุมดินมา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยในขณะนี้ มันไหลลงมาไม่เจออะไรเลยครับ เจอแต่ดิน ดินที่ไม่มีอะไรปกคลุม ดินที่ไม่มีอะไรจะยึดหน้าดินเอาไว้ จนทำให้เลนทั้งหลายมันถาโถมลงมา แล้วก็เกิดปัญหาใหญ่ จนกระทั่งมาเป็นภาระของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่จะต้องเข้าไปดูพี่น้องกลุ่มเปราะบาง ไม่ว่าจะเป็นคนพิการคนสูงอายุเด็กเล็ก หรือแม้แต่สุภาพสตรีที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เราจะต้องเข้าไปดูแล ผลกระทบที่เกิดขึ้นในสังคมวันนี้เป็นผลที่มาจากการกระทำของมนุษย์โดยทั้งสิ้น ผมถึงขอฝากครับว่าวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกบริษัททุกองค์กรที่ได้รับรางวัล แต่อยากจะขอให้ท่านได้ต่อยอดครับ นอกจากจะช่วยพี่น้องประชาชนกันในทางตรง ท่านเข้าไปโดยสิ่งของโดยการบริจาคโดยกิจกรรมอะไรต่างๆแล้ว ขอเลยครับ ขอให้ช่วยพี่น้องประชาชนและตัวเราเอง และประเทศไทยแห่งนี้ในทางอ้อมด้วย เพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับ ไม่มีเวลาไหนอีกแล้วที่จะมาเตือนสติมนุษย์ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับ ผมใช้คำว่ามนุษย์ human race ในการที่จะมาต้องรักษาธรรมชาติให้มันมีความสมดุลขึ้น เพราะเวลาธรรมชาติไม่สมดุล แล้วธรรมชาติเขาปรับตัว สิ่งที่เราเกิดขึ้นเห็นแล้วนะครับ แค่ลำพังน้ำไหลถาโถมเข้ามาอย่างเดียวก็หนักพอแล้ว นี่เจอทั้งเลนโคลนผสมเข้ามาด้วย Impact มันยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ ผมได้เห็นพี่น้องกลุ่มเปราะบางที่ต้องมาอาศัยที่วัดอยู่ ที่ศูนย์พักพิงอยู่ คุณยายอายุ 87 นั่งอยู่คนเดียว ยังดีต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพม.อาสาสมัครทั้งหลาย และภาคเอกชนที่มาช่วยงาน นั่งกันอยู่ท่ามกลางกองเสื้อผ้าที่ขนออกมา ไปดูในบ้าน บ้าน2ชั้นที่เหลือเพียงแค่1ชั้น เพราะชั้น1นั้นโดนโคลนถล่ม แล้วก็เข้าไปกดทับเรียบร้อยแล้ว กว่าจะเอาโคลนเหล่านั้นออกมา จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ผมเองนะครับ ไปทดลองใช้พลั่วเนี่ย ไปตักโคลนมา4ช้อน 4รอบ 5รอบ แค่นั้นยังจะหน้ามืดเลย ทั้งหนัก ทั้งร้อน ทั้งเหนื่อย นี่คือผลกระทบครับ เมื่อยามใดที่มนุษย์เราไม่เคารพต่อการทำงาน หรือว่าเคารพต่อเส้นแบ่งระหว่างคนกับธรรมชาติ เมื่อนั้นธรรมชาติก็จะปรับ แล้วเขาก็จะต้องอยู่ในสมดุลของเขา วันนี้ผมถึงขออนุญาตก้าวล่วงงานของพม.ไปอีกหน่อยหนึ่ง เพราะว่าถ้าหากว่าไม่ก้าวล่วงไปแล้ว กระทรวงพม.จะมีหน้าที่อยู่อย่างเดียวเลยครับ คอยแต่แก้ปัญหา คอยแต่แก้ปัญหา วันนี้ผมไม่ต้องการแก้ปัญหาครับ ผมต้องการป้องกันปัญหา ผมต้องการทำให้ภาคเอกชนภาคธุรกิจของเราทุกท่านที่นั่งอยู่ณที่นี้ มีธุรกิจที่มีผลกำไรงอกงามเพราะท่านล้วนแล้วแต่เป็นกำลังสำคัญในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยไปข้างหน้า แต่การที่จะพัฒนาเศรษฐกิจไทยไปข้างหน้านั้น เราจะต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เดินต้องเดินไปด้วยกัน ต้องขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทุกๆบริษัททุกๆห้างภาคเอกชนที่ได้รับรางวัลในวันนี้ขอบคุณจากใจจริง ปีแรกนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าปีต่อๆไปเราจะมีจำนวนผู้ที่ได้รับรางวัลเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ จิตกุศลของท่านจะแปรเปลี่ยนมาเป็นการทำงานที่มีพลังของพวกเราชาวกระทรวงพม.เราทำงานคนเดียวไม่ได้ครับ เราจะมีกรมกี่กรมก็แล้วแต่ มีกรมที่ดูเรื่องเด็ก ดูเรื่องผู้สูงอายุคนพิการ เรื่องสตรีสถาบันครอบครัว กรมพัฒนาสังคมสวัสดิการ ดูเรื่องที่อยู่อาศัย gender equality เยอะแยะไปหมด แต่ เราทำงานคนเดียวไม่ได้ครับ เราต้องอาศัยภาคเอกชนในการเดินทาง เส้นทางนี้ ไม่ใช่เส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ มีหลุมบ่อเต็มไปหมด เดินยากมาก ผมเดินมาปีกว่าๆแล้ว ยากเหลือเกินนะครับ ไม่รู้ว่าท่าน เพื่อนๆข้าราชการผู้บริหารกระทรวงพม.เดินกันมาได้ยังไงหลายต่อหลายปี การทำงานแบบนี้ต้องอาศัยใจครับ และ CSR นี่นอกจากจะเป็นการให้ของกับพี่น้องประชาชนช่วยเหลือประชาชนแล้ว มันยังเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ท่านให้กำลังใจพี่น้องประชาชนในยามตกยากลำบาก วันนี้พวกเราชาวพม.มาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่ได้รับรางวัล ดังนั้นรางวัลที่ได้รับไปนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าคุณค่านะครับ มันเป็นแผ่นอะไรเอ่ย แผ่นไม้ใช่ไหมครับ แผ่นไม้ไม่กี่แผ่นนะครับ มูลค่าไม่กี่ตังค์ แต่กำลังใจที่มอบให้กับรางวัลแต่ละรางวัลให้กับแต่ละท่านนั้น มันคือตัวแทนคำขอบคุณของพวกเราชาวกระทรวงพม.ที่ ทุกๆท่านนั้นเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานให้กับสังคม แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าการทำงานนี้จะได้รับการต่อยอดนะครับ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนเช่นนี้ต่อไปอีกตราบนานเท่านาน เป็นกำลังใจให้กับทางท่านผู้ได้รับรางวัลนะครับ แล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน แล้วก็ท้ายที่สุดนี้ก็ขออนุญาตครับ เป็นตัวแทนท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านณที่นี้ เปิดโครงการส่งเสริมและเชิดชูเกียรติรางวัล เชิดชูเกียรตินะครับ แล้วก็มอบรางวัลส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจ CSR Award ประจำปี 2567 แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ
บริษัทเพชรดำฟู้ดจำกัดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ชัยภูมิ ออกจังหวัดตราด บริษัทสอเต็งไตรรัตน์น่านจำกัดจังหวัดน่าน บริษัทนิกรมารีนจำกัดจังหวัดภูเก็ต เลดจังหวัดมหาสารคาม ราชบุรี ธุรกิจจังหวัดแพร่ครับ อย่างที่บอกนะครับว่ากระทรวงพม.เดินไปคนเดียวลำพังไม่ได้นะครับห้างหุ้นส่วนร้านค้าต่างๆที่เดินไปด้วยกันด้วยทางนี้ก็เพื่อประโยชน์อย่างสูงที่สุดนะครับสำหรับพี่น้องคนไทยประชาชนนะครับเราจะร่วมกันทั้งแก้ปัญหาและก็ป้องกันปัญหาไปด้วยกันนะครับ ขอบพระคุณครับ ทุกท่าน รบกวน กลับมานั่งที่